ต่อกันที่เรื่องของการไปตรวจสอบการครอบครองที่ดินบุตรรุษพื้นที่ป่านะคะซึ่งทางทีมข่าวสนขาวไทยสอสทอค่ะลงพื้นที่เกาะติดป,ปฏิบัติการตรวจสอบการครอบครองที่ดินรุกที่ป่าสงวนแห่งชาติที่อําเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะก็พบชื่อนายชาดาไทยเศษซึ่งเป็นนักการเมืองดังในพื้นที่เป็นผู้ครอบครองกว่า1,000ไร่ค่ะและคาดว่าอาจจะมีการออกเอกสารสิทธิ์อย่างไม่ถูกต้องด้วยเรื่องนี้ไปติดตามกันจากรายงานของคุณพัทรดนัยเทสวรรณค่ะ หลังได้รับการร้องเรียนมาอย่างต่อเนื่องยาวนานว่าผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่อุทัยธานีเข้าถือครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติชนิดที่คนในพื้นที่ไม่สามารถทําอะไรได้เลยทําให้กระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งดี i อปปทกรมป่าไม้ทหารและตํารวจร่วมกันจับมือลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้เห็นกับตาพื้นที่ป่าที่ลงไปสํารวจอยู่ในพื้นที่ตําบลห้วยแห้งอําเภอบ้านไร่เดิมเป็นที่สค .1 รวม11แปลง ที่ครอบครองโดยชาวบ้านมาตั้งแต่ปีพศ2490ต่อมาปี2525 25, เปลี่ยนผู้ครอบครองเป็นบริษัทเมืองแร่แหลมพิชัยจำกัดและได้ออกหนังสือรับรองทำประโยชน์นาสา .3 กจากนั้นในปี2558บริษัทดังกล่าวขายที่ทั้ง11แปลงให้กับนายฟารุทไทเศษลูกชายของนายชาดาไทยเษ e อดีตนักการเมืองชื่อดังในจังหวัดอุทัยธานีและต่อมานายฟารุ d ได้มีการจดทะเบียนโอนมรดกให้เป็นชื่อของนายชาดา แต่ปัญหาใหญ่ก็คือขั้นตอนการออกนอสอสามกพบว่าเมื่อมีการนำพื้นที่สอคอหนึ่งมาเทียบกลับไม่ตรงกับตำแหน่งเดิมซึ่งเอกสารนอสอสามกนั้นมีพื้นที่ติดต่อกันแต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันนั้นกลับไม่พบความสัมพันธ์กันลักษณะนี้เรียกกันว่าสอคอหนึ่งบินรวมทั้งเมื่อมีการรังวัดกลับได้เนื้อที่ที่มากกว่ามีการแจ้งไว้แบบสอคอหนึ่งหรือที่เรียกกันว่าสอคอหนึ่งบวม เมื่อรวมเนื้อที่สคหนึ่ทุกแปลงจะได้เนื้อที่ประมาณ152ไร่แต่เมื่อมีการนำไปออกนอกสส,สามก่อกลับได้เนื้อที่ถึง515ไร่นอกจากนี้ยังพบหลักฐานการลุกล้ำพื้นที่ป่านอกเอกสารสิทธิ์เพิ่มเติมของผู้มีอิทธิพลรายนี้ด้วย นอกเหนือจากพื้นที่สคบินและสะคบวมที่มีกว่า500ไร่แล้วนะครับจากการเดินสำรวจในวันนี้ยังพบว่ายังมีพื้นที่ที่อยู่นอกเหนือเอกสารสิทธ์ที่ว่าจ้างให้ชาวบ้านนั้นมาทำการเกษตรรวมทั้งในอดีตเคยทำเหมืองแร่อีกกว่า500ไร่รวมเบ็ดเสร,ร็จวันนี้มีพื้นที่ที่ลุกล้ำพื้นที่ป่าอีกกว่า1,000ไร่เลยครับดูแลพื้นที่นี้น่าจะประมาณก็ไม่ต่ำ่า500ไร่เหมือนกันในส่วนนี้ซึ่งเราดูแล้วก็คณะกรรมการรุดารวมตรวจสอบเนี่ย น่าต้องมีการเก่าทุบพืที่ปลูกในส่วนที่เป็นพื้นที่ตรงนี้ซึ่งมันมีการไม่มีการครอบครองตต้องดำเนินหมายพูกนี้คือพื้นที่ป่าสงวนเท่านั้นยังไม่พอเมื่อข้ามไปสำรวจที่อำเภอลานสักเจ้าหน้าที่ต้องตกตะลึงเมื่อพบกับสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่หลายอาคารตั้งตระง,งานอยู่แต่ก็มีลักษณะทิ้งร้างไว้มานานไม่ต่ำกว่า1ปีบนพื้นที่กว่า92ไร่ในพื้นที่การดูแลของนิคมสารกรทับสลา ซึ่งกรมป่าไม้ได้มีมติคอรมอเมื่อปี2517มอบสากลจัดสรรที่ดินให้กับชาวบ้านทําการเกษตรแต่ต่อมาชาวบ้านกลับขายพื้นที่ต่อให้กับนักธุรกิจชื่อดังของจังหวัดอุทัยธานีซึ่งจุดนี้ถือเป็นที่ดินแปลงงามที่สุดในพื้นที่ความดูแลของนิคมก่อนที่ในปี2555เจ้าของที่ดินรายใหม่จะเริ่มก่อสร้างอาคารซึ่งถือเป็นการทําผิดวัตถุประสงค์ที่จะต้องใช้ทําการเกษตรเท่านั้น และเจ้าหน้าที่ก็มีข้อมูลว่านักธุรกิจรายนี้เกี่ยวข้องกับนายชาดาและกําลังตรวจสอบว่าเป็นโนอมานีในการครอบครองพื้นที่หรือไม่แม้กรณีนี้จะเกี่ยวเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลระดับแถวหน้าของประเทศแต่เจ้าหน้าที่ก็มั่นใจว่าเมื่อเดินหน้าแล้วจะไม่มีการใส่เกียร์ถอยหลังอย่างเด็ดขาดเป็นมวยล้มนะครับงานนี้เดินกันเต็มที่เพราะว่าทุกหน่วยมาปฏิบัติการ็อทีแล้วผมระดับภาคลงมาเองเนี่ยไม่รู้จักใครนะครับท่านผู้การก็ไม่รู้จักใครไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆ ็เดินกันเต็มที่เท่าที่หลักฐานจะสอบได้แล้วจะพยายามสอบให้ถึงที่สุดด้วยครับในอันนี้เราเห็นแล้วว่ามีร่องรอยของการบุกรุก,กคดีนี้มันยังไม่หมดอายุค,ความเพราะตราบใดที่ยังครอบครองอยู่ก็ถือว่าเป็นการบุกรุกอยู่นะครับก็มีหน่วยงานซึ่งเป็นป่าไม้ที่รับผิดชอบในพื้นที่จะเป็นผู้กล่าวหาให้ทางสำตัาง,งานตํารวจแห่งชาติโดยเฉพาะภูทรภาค6และตํารวจอุอทัยธานีนะครับเป็นคนดาเนินการเบื้องต้นก่อนครับ หลังเริ่มภารกิจทวงคืนผืนป่าในจังหวัดอุทัยธานีแล้วคิวต่อไปก็คือในพื้นที่ภาคใต้รวมทั้งพื้นที่ร้านอาหารของนักธุรกิจชื่อดังระดับประเทศแห่งเมืองย่าโมโคราชซึ่งจะมีการทําการจู่โจมในเร็ววันนี้พัทรดานัยเทศวรรณสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน